กรมทางหลวงชนบทจัดพิธีถวายเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นายอภิรัฐ ไชยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 พร้อมถวายเครื่องสังฆทาน ผ้าอาบน้ำฝน และภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้เลือนหายไป รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทได้ร่วมกันทำกิจกรรมทางศาสนาอีกด้วย โดยมีคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนักในส่วนกลาง และเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทเข้าร่วมในพิธี ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน กรุงเทพมหานคร